สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวไร่อ้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งโรงงานน้ำตาล ยี่สิบเอ็ด แห่ง และโรงงานเอทานอล หนึ่ง แห่ง รวมเป็น ยี่สิบสอง แห่งนะคะ ได้แจ้งวันเปิดหีบอ้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ และก็ได้เตรียมความพร้อม รับแรงงานตัดอ้อยเข้าพื้นที่ ย้ายรถตัดอ้อยเข้าแปลงนะคะ ต่อ กระบะรถกระบะพ่วง หรือว่ารถบรรทุกนะคะ รับคนงานในฤดูหีบอ้อยเข้าทำงานนะคะสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็มีโรงงานน้ำตาลได้รับใบอนุญาตหีบอ้อย ขอหยุดประกอบกิจการชั่วคราว สอง แห่งก็คือโรงน้ำตาลชลบุรี และโรงน้ำตาลนิวกวางสุลีนะคะ ย้ายโรงงาน ซึ่งนอกจากนั้นนี้ก็จะมีโรงเกษตรสมบูรณ์เปิดทดลองเดินเครื่องจักรหนึ่งแห่งนั่นเองค่ะ ในช่วงฤดูหีบอ้อยนะคะ ตั้งแต่ธันวาคม หกหก ถึงมีนาคม หกเจ็ด ประมาณ สี่ เดือน การตัดอ้อยและก็ ผลิตน้ำตาลช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่ท้องถิ่นคำนวณเป็นเงิน ค่าอ้อยนะคะ เงินหมุนเวียนจากกิจกรรมการผลิตมากกว่า สามแสนล้านบาท คนเกี่ยวข้องทั้งระบบมากกว่า หนึ่ง ล้านคนค่ะ และนี่ก็คือตารางนะคะ การกำหนดวันเปิดหีบอ้อยแต่ละโรงงานค่ะ ซึ่งก็อ้างอิงจาก เฟซบุ๊ก ของโรงโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะคะ ที่มีข้อมูลมาแจ้งให้ทราบค่ะ ก็จะมีทั้งหมดอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ยี่สิบสอง โรงงานด้วยกันค่ะ ซึ่งก็ปิดกิจการไป สอง นะคะ เพิ่มมาอีกหนึ่งนั่นเองค่ะทั้งหมดเลยก็คือ ยี่สิบสอง โรงงาน และก็กำหนดวันเปิดหีบอ้อย ตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา จนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ทั้งหมดเลยก็คือ ยี่สิบสอง โรงงานค่ะ